เอาแล้วทุกคนผมกำลังจะปีนขึ้นไปหยุดดิอย่ามาขวางกั้นเอ้ยต้องยืนนิ่งอันนี้ต้องยืนนิ่งอย่ามาชนดิไอ้น้องไอ้แว่น
They call me a god. They call me a god.
โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E เด็กเช่นเคยนะผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับวันนี้ผมจะมาอยู่ในแบบที่มีชื่อว่าปีนบันไดนะครับนี่นะครับเกมที่เราจะต้องใช้กำลังของเรานะครับแล้วก็ความดวงดีแล้วก็ความอึดความทนของเราเนี่ยปีนขึ้นไปอย่างนี้เลยเฮ้ยมันสั่นมันสั่นมันสั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้มมาล้มโอ้โอ้ล้มมาโดนกันไม่เอาน่าโอ้ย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 เรียบร้อยโอ้โหกูลงมาลึกล่างเลยทีนี้กู ผมรีบโดดขึ้นไปดีกว่าผมต้องกั้นตรงนี้ ฮะเราต้องหาที่กั้นไปด้วยนะครับมันจะมีที่กั้นอย่างนี้เห็นไหมเอาละเดินขึ้นไปได้นิ่งนิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นิ่งไว้อย่านะอู้ เฮ้ยช่วยช่วยช่วยอุ้ยโอ้โหมาตัดขากันได้เฮ้ย เฮ้ย อ๋อโห กระเด็นมาโดน ประสบมันยังไงวะเนี่ยโอ้ชนกันดีดีดีมันก็ไปหาที่กั้นกันดีวะแม่งเราทำกันตกกันเฉย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะอย่านะอย่าพากูลงไปนะไอ้สัตว์ อย่าไปโดนกันนะไอ้ห่า ต้องหลบต้องหลบต้องหลบคนพวกนี้ไว้นะครับเอาละเอาละเอาละ เฮ้ยมันจะลงมาทับกูไม่น่า ป้องกันไว้ต้องป้องกันไว้เฮ้ยช่ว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 ย โอ้ย มาถึงตรงนี้แล้วนะจ้าโอ้โหถ้าไม่ถ่ายคลิปไว้นี่ก็ไม่เห็นหรอกนะว่าผมมาถึงตรงไหนแล้วนะ เฮ้ยอุ้ยยุบ โอ้ย โคตรโชค โคตรโชคโคตรโชคดีเป็นไงล่ะกูลงมาอย่างน้อยก็อยู่ตรงนี้ อุ้ย เป็นไงล่ะ นั่นแหละมันกระโดดกันปุ๊บมันก็จะขึ้นได้ไง ไอ้หนุ่มเฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ตัวมึงจะทำเอาสีเดียวกันกันนี้ทำไมเนี่ย ปรับสียังไงวะเนี่ย มันปรับภาพได้ปะ โอ๊ย โอ้กราฟิกผมปรับไว้ประมาณนี้ดีกว่า ลืมไปเอากราฟิกประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหอย่าไปทันขึ้นเลย เรียบร้อยผมอ่ะ หยุดเคลื่อนที่ก่อนแล้วกัน อู้หูย มันจะล้มลงทำไมปุ๊บปุ๊บผมขวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย ขวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยอย่าลงมาอย่าลงมาเยอะอย่าลงมาเยอะไอ้น้องไม่ชอบเลยลงมาเยอะขนาดนั้นไอ้ที่มันมีโล่โล่นั่นคืออะไรอ่ะอุ้ยเอ้าอะไรวะโอ้โหแม่งอุตส่าห์ยืนเฉยๆแล้วคือ hitbox มันค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับถ้าเรายืนนิ่งๆก็จะไม่เป็นไรถูกป่ะต้องนิ่งไว้เลยป่ะเรียบร้อยฮัลโหลมันไม่ต้องมาทักทายกันตอนนี้ฮัลโหลอะไรล่ะฮัลโหลไม่ต้องเลยล้มซะอย่างนั้นกู นิ่งเข้าไว้ไอ้น้องนิ่งเข้าไว้กูหาที่กำบังก่อนเลยกำบังเลยนี่ไงนิ่งไงทีนี้แหละ เรียบร้อยถ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วจ้า เฮ้ยแต่มันไหลมันก็ไหลเหมือนกันอยู่ตรงกลางไว้เลยถ้างั้นกูโห ตรงนี้ยากแล้วผมว่านะกว่าจะขึ้นไปโอ้โหชนกูเต็มเต็มนิ่งๆดิเข้าร่วมกดชอบเกมเอาเฮ้ยเอากำลังยืนอ่านโอ้โหชนกูได้โอ้โห กดเข้าเกมนะครับเข้าร่วมกลุ่ม เพื่อรับรองเท้ากันลื่นเฮ้ยไม่สามารถรับได้เหลือเวลาอีก2 นาทีเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเอาเกิดอะไรขึ้นวะจากบนกูมาข้างล่างแล้วนิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้นิ่งไว้ อย่าทำกันอย่างนั้นดิอุ้ย อุ้ย อุ้ยชู ไม่เอ้ย รองเท้ากันลื่น เรียบร้อย ตกไปแล้ว คนเยอะเกิน เดี๋ยวแม่งก็ลงมากันอีกว่าเทคนิคก็คือ เดินทีละนิดอ๋อเดินทีละนิดก็ช่วยอยู่เอ้า ไอ้เหี้ยมาตัดกูเฉยเลยเอ้าโอ้โหมึงเดินดีๆดิ เอานะมาตัดกันนะเอาโอ้โห แม่งแต่ละคนเดินกันดีๆครับน้องๆรับรองเท้ากันลื่นเอาล่ะผมมาถึงตรงนี้แก อย่างน้อยผมต้องไม่เจอใครก่อนอะ มันต้องไม่มีคนอยู่แถวผมอะกระโดดขึ้นไปจะทำให้เราไม่ลื่นถูกปะคิดไปเองด้วยวะเฮ้ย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 นี่แหละอยู่ในก๊อกนี่แหละเรียบร้อยแล้วกู ได้ช่องละ <laughs> เฮ้ย ไอ้น้องพวกนี้นี่ มึงนี่นะอ้าว ดีๆดิเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้กู เดินไปข้างบนแล้วมันจะร่วงไหมถ้ามันร่วงนะผมบอกเลยผมกระโดด โอ้เสียงรถเข้าหรือเปล่านะเข้าแน่เลยเสียงรถดังด้วย มาถึงแล้วจ้าตะตาตะตา นะ ไปดิกว่าวะ นั่นมันคืออะไรอะ สปอนขึ้นมาคืออะไรวะปุ้งอ้าว ก็คือจบแล้วเหรอ ใช่ไหม เรียบร้อยดิ โอ้โหรอยย่อว่ะถูกปะ สบายๆนะ กี่นาที10 นาที แล้วโถเดี๋ยวไปกดรับอันนี้ไหมเดี๋ยวไปเข้ากลุ่ม เดี๋ยวผมไปเข้ากลุ่มแป๊บหนึ่งเสียเวลาหน่อยนะครับตรงนี้ ตัดไปตอนที่ได้แล้วเลยแล้วกันผมไปกดเข้ากลุ่มมาละลองดูดิว่าผมได้ปะ เรียบร้อย รับรางวัลกันลื่น คือมันก็จะไม่ลื่นแล้วถูกปะ ผมลองเดินขึ้นไปดูนะ มันไม่ลื่นแล้วแต่ว่ามันจะโดนชนจากคนอื่นนะตอนเนี้ย โอ้ยคนเยอะจัดนะครับเกมนี้ โอ้โหโอ้โหเดินชนโอ้โหกระตุกเลยคนเยอะไปปะวะเมื่อกี้มาชนกูได้ดออ๋อล้มนับล้มด้วย กระตุกเลย เฮ้ยคนเยอะจัดนะครับผมว่าผมต้องปรับกราฟิกลงหน่อยละคนเยอะเกินนะครับเอา3 ขีดพอ โหกระตุก เฮ้ยกระตุกเลยอ่ะ หายละหายละโอ้มึงโดนกูแต่แรกเลย บักห่า ร้านค้า อ๋อโล่ราคาเท่านั้น ดาบโอ้โห กล้วย โล่ก็คือมันจะป้องกันถูกปะผมว่าควรใช้นะ เป็นเวลา30วิไป แล้วมันจะหมดตอนไหนอะ ไม่มีวินาทีบอกหรือ ผมว่า30วิก็พอได้ขึ้นไปอยู่นะเนี่ย แต่อย่ามาหมดตอนที่แม่งกำลังจะขึ้นไปนะ ไม่โอนะผมบอกให้ โยโร่เลยกู ซื้อโล่เรื่อยๆเลยผมบอกให้ มีตังค์แล้วไง มีตังค์ซื้อโล่ได้อีก อุ้ยหมดโล่แล้วหมดโล่แล้ว อย่าไปยืนใกล้ โอ้ ถ้าจะล้มก็ไปล้มตรงอื่น เดี๋ยวขึ้นไปอีกสักรอบหนึ่งผมยังไม่ได้ทัวร์ข้างบนเลยดันกดสปาวมาใหม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุ้นนะครับลุ้นลุ้น เอาล่ะผมคิดว่าตรงนี้ซื้อโล่ได้ผมซื้อเลยผมไม่แคร์ เห็นปะ ผมไม่แคร์ไง ขึ้นไปเลยกูมีโล่ โล่จากพวกกันจากคนจากพวกนี่แหละไม่ต้องมายืนใกล้ไม่ต้องไม่ต้อง ไอ้น้องพี่จะขึ้นไปข้างบน เข้าใจไหมจ๊ะ พี่กดมาก่อนเลยน้องนี่เป็นไงด้วยความที่พี่มีแบบ เจมนะครับ ป้องกันได้เอฟค่าภูมิหาดวินอย่ามาอยู่ใกล้เข้าใจปะ เรียบร้อยพี่คือที่หนึ่งของตรงนี้แล้วพี่เพิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วนะเฮ้ยอย่ามายืนอยู่ข้างหน้าดิเฮ้ยบ้าบอโอ้รถดังอะโอ้ไม่น่าเข้าไหมแต่อาจจะเข้าก็ได้ อุ้ยโอ้โหเอ้าอะไรวะ อ้าวอ้าวเอาละ กวนแล้วฮะนะฮะเอาละชิบหายแล้วแม่งผลักคนได้เว้ย ผู้ชม ไม่ใช่แล้วเห็นไหมล่ะร้อยบาปกรรมไง ทำกับคนอื่นไว้ไงแบบอย่างที่ไม่ดีดีๆดีครับน้องๆ กระจอกอ่อนหัดนี่ผมมาล้มข้างบนเป็นไงโธ่ อ๋อนี่มันซื้อของได้นี่ไงดาบคริสตัลใช้ โอ้โห3,500เจ็บฮ่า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 ขำแม่งจอกไอ้น้องอยู่ไหนวะไอ้หมอนั่นอะผลักคนอื่นเฉยมั้งเรียบร้อยดีครับผมขึ้นมาแล้วอันนี้มันก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะไม่มีอะไรแล้วล่ะผมก็ขึ้นมาสำรวจให้คนดูแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วครับแล้วแต่คุณจะเอาแล้วล่ะวันนี้โล่ลดราคา30วิเหมือนกันมั้งโอเคใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกด sub ด้วยใครอยากเล่นก็กดลิงก์ข้างล่างได้เลยโอเคบ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's